มึงอะตายคนแรก
คำไหนกูว่าตายคนแรก
มึงตาย
พร้อมแล้วเริ่มครับ
เริ่มเลยครับ
อย่างเพลง Tilly Birds นี่มึงได้ไหม
ไม่ได้
ฉีกไปเลยฉีกไปเลย
เอาไปฉีกชอบ
จดจำไว้นะไอ้ดัง มีบ้านชอบทำอะไรมึงไม่กล้าพูดเยอะเลยอะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำว่ายน้ำต้องว่ายน้ำแล้วไปไหนอีก
เช็ดตัว
เช็ดตัว เช็ดตัวเสร็จแล้วไปไหนอีก
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
กูชอบ
ชอบขอบคุณ
ข้าอย่างเครียดเลย
ฉลาดไอ้นี่มันฉลาด จดจำไว้
มันเหมือนเป็นตัว anti นีโออ่ะซีเท่ากับ anti นีโอ
จบแล้วกู
มึงรู้ป่ะว่ามันทำอย่างเงี้ย คิดไหมมันจะรู้ป่ะ
ไอ้นี่มันฉลาดจริงอ่ะ
เกินไป เกินไปเอาจริง
เสร็จแล้วขอบคุณกูย้ำไม่หมดเลย
ไม่อีนีโอมันชอบย้ำคนที่คำที่คนอื่นพูดก่อนไว้เพราะนั้นใช้เว
ไม่แต่ว่าถ้าเป็นกูเองอะ
ผมไม่ได้
คิดไม่ทัน
ไม่ทันแล้วเมื่อกี้มันเหมือนมันกำลังติดลมอ่ะ
แล้วมันเพลินกำลังเพลินกับมันอยู่ไง
มึงจำไว้
คิดแล้วมันรู้ขึ้นมาเองอะ
จำไว้พี่จำไว้
โอ้ยโหดจริง
เกมนี้มีหลายรอบเว้ย
ตอนแรกดังรู้ป่ะ
ฮะ
รู้ป่ะ
มึงรู้ไหม
อันเนี้ยนะ
ไม่เลยโอ้ยมึงนี่มันอ่อนแอจริง
กระหลอกจูกมาก
ก็หลอกจูก
คืออะไรกูจะล่อยังไงรู้ป่ะจะล่อเอายาดมให้ไปดมอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าต้องทำยังไงก่อน โหเจออันนี้มาไม่ต้องถึงกูเลย
ชอบกินอะไรเป็นพิเศษ
ข้าวซอย
ข้าวซอย
เหมือนกันเลย
ข้าวซอยต้องไปกินที่ไหน
ชายเลียง
โอ้ยชายเลียง
ชายเลียง
เชียงใหม่ก็พอมั้ง
ชายเลียงเชียงราย
ดังถามหน่อยดัง
ส่วนใหญ่เวลาไปเชียงรายนี่ไปทำอะไร
ยังไม่เคยไป
เชียงใหม่อ่ะ
เคยไปแล้วครับ
ทำอะไร
ไปวิ่ง
มาราธอนเหรอเชียงใหม่มาราธอนเหรอ
งานเยอะพี่งานเยอะงานมันเยอะ
นอกจากวิ่งกันไปไหนอีก
ก็ยังวิ่งต่อไป
วิ่งกลับกรุงเทพหรือไงเป็นพี่ตูนหรือไง วิ่งอย่างพี่ตูน
แต่ที่นั่นเป็นไงพี่เชียงใหม่
เชียงใหม่เชียงใหม่มีอะไรดีวะ
ดีไหม
ไม่รู้
พูดเหมือนนายไม่เคยไป
ไม่บ่อย
ไม่บ่อย ไปบ้างอะไรเงี้ยเหรอ
ส่วนมากทำงาน
ทำงาน
เราเจอใครบ้างที่ทำงาน
ทีมงานดิ จะให้เจอใครเจอทีมงาน เจอคนนู้นคนนี้
ยากพี่ออฟไม่น่าพูด
คำนี้ไม่น่าพูด
ยากมาก
ถ่ายงานเสร็จเมื่อไหร่คิดว่าเปิดออกไปเนี่ยเปิดกล้องแล้วจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่
โอ้
โอ้โห
นานเลยอ่ะ
นานเลยอ่ะ
3 months
โอ้ย 3 months
สมมติถ่ายเสร็จปุ๊บ จะทำอะไรอันดับแรก
ผมว่าคำข้างบนแม่งต้องเป็นอันนั้นแน่เลย
ใช่ อย่างที่มึงคิดนั่นแหละ
จริง แทงได้เลยนะ
ก็ยกมือตอบได้ถ้าตอบไปเลย ถ้าตอบได้ก็ชนะไปเลย
ไปเลย
ชนะไปเลย
ถ้าตอบผิดก็แพ้ไปเลยผมว่าชนะเลย
ควรตอบเพราะ
ตอบไปเลย
คำที่ออฟไม่น่าพูด
ถ้ารู้ ก็นั่งคิวก่อนก็ได้นะ ถ้ารู้อยากจะนั่งคิวก่อนก็ได้นะถ้ามั่นใจอ่ะ
เวลาไปทำงานเนี่ยเจอ
รวมหัวกันเอาวันนี้ก่อนได้ไหม
มา
เอาพี่บ้างดีกว่า
ลองดู
เวลาไปทำงานเนี่ย เจอคนเยอะไหม
แยะ
แย่ เจอคนประเภทไหนบ้าง ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ประเภทคุณนะครับ เจอบ่อยมาก
อะไร
ใช่ครับ
ได้เจอผู้หญิงบ้างไหมเวลาไปทำงานอะไรเงี้ยเจอผู้หญิงไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย เจอแต่อะไร
เจอแต่กัน
เจอแต่กันนะ
มันเอาเว้ย
นีโออะ
คิดแต่ไม่ถึงลองต่อได้ป่ะเนี่ยคิดแต่ไม่ถึง
ไหนๆผมก็แพ้แล้วผมเดาได้ปะ
อ่ะเราเดาลอง
ถ้าเราถูกก็คือชนะปะ
เออ
ถ้าเราถูก
ถ้าเราผิดล่ะ
หรือว่าอยากตอบก่อน
ถ้าเดาผิดคนที่เดาผิดคือออกจากเกมไป
เอาเด็มึงเดาเด็
ดังนี่ว่าเลย
เอาเลย
คือ
เออ
ไป
ออกครับ
เอาออกมา
เหลือ2คนนะครับ
ยากอ่ะ
เอางี้ปั่นให้มันทายผิด
ปั่นให้ใคร
เนี่ย
อ๋อเอาสิ
ชอบไปเที่ยวไหม
ก็สนุกดี
สนุกดี แล้วเวลาไปเที่ยวไปเที่ยวไหน
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดต่อเล่นต่อสำนวนกันไหม
ได้
ขี่ช้างจับ
จับช้างดิ เดี๋ยวล่วง
น้ำขึ้นนี่รีบ
น้ำขึ้นให้รีบปิด ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะไหลออก
ชอบ
ฉีกกูหมด
พี่อ๊อฟเคยไปงานแต่งไหม
เออเคยไปงานแต่งป่ะ
ล่าสุดก็เห็นเพิ่งไปมา
ใช่เพิ่งไปมา
รู้จักใครอ่ะแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาว
รู้จักทั้งคู่เลย
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอ
เป็นเพื่อนฝ่ายไหน
เป็นรุ่นพี่
อ๋อเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่ฝ่ายไหน
รุ่นพี่มันมีฝ่ายไหนด้วยวะ มันเป็นรุ่นพี่ไง
ไม่ฟังแบบเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวอะไรแบบนี้
จริง ๆ ทั้งคู่เลย
อ่ะถ้าสนิทฝั่งไหนมากกว่า เจ้าบ่าวนะ
ฝั่งผมยาว
มือยาวอะไรวะ
ตอบเลยได้ไหม
เออ
สาว
เดี๋ยวพี่ซีคิดว่าคำว่าอะไร
นอนปะ
โอเค
ดีแล้วที่ไม่ตอบ
ดีแล้วที่ไม่ตอบเออจริง
Safe House บ้านลับจับลายซีซั่น3 Best Blow Secret.